สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพามาแอบดูน้องกินข้าวกัน ชีวิตช่าง อันนี้จะเป็นน้องที่ร้าน <laughs> อันนี้ชื่อน้องนิดนะคะ น้องนิด เป็นช่างที่ร้านของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเที่ยงกัน นิดกินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยว
น้องกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหน้าตาเป็นไงเราดูสิ โอ้ยน่ากินเนาะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก โอ้ยพี่ก็หิวแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะชีวิตช่างแต่ละวันก็จะเป็นแบบนี้แหละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็
ขาดน้ำปลาไปแล้ว
อยากให้ดู ว่า ชีวิตช่างในแต่ละวันเป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้ก็มีลูกค้าอยู่ประมาณ สามสี่ คน เดี๋ยวให้ดูน้องนิดกินก๋วยเตี๋ยวสัก สัก ไม่นานมากค่ะ เดี๋ยวน้องอายนะคะ นิดลองชิมดิอร่อยไหม อร่อยรีวิวด้วย
คำใหญ่เลยนะพ่อ
<laughs>
เพราะว่าหิว
เออ น่ากินเนาะ วันนี้น้องนิดเป็น
เป็นสตาร์ทผิด
เป็นอะไรอะวันนี้เขาเรียกอะไรนะ เป็นดาราหนึ่งวันเหรอ เออ น่ากิน กินยั่วๆให้ดูหน่อย ให้ เอฟ ซี หิวตามอ่ะ กรุบกรุบหนึ่งแมท เดี๋ยวถ่ายข้างหลังน้องก็ได้ เดี๋ยวน้อง ไม่ ไม่สะดวกนะคะ สีผมน้องสวยมาก นี่ เดี๋ยวให้น้องกินเสร็จเดี๋ยวเราก็จะกินตามนะคะ พอดีที่มันแคบไปหน่อย สลับกันกิน เออ นี่ละคำยั่วๆดิ <laughs> เดี๋ยวเผื่อมี เอฟ ซี เยอะ เดี๋ยวเผื่อมี เอฟ ซี เยอะจะได้เปิดช่องให้
ตัวอะไรนี่
จะรกๆนิดนึงนะคะ มันพอดีมันอยู่หลังบ้านนะ อย่าว่ากันเด้อ อย่า อย่าดราม่านะ
ร้อน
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 โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปแล้ว เดี๋ยวอีกสัก ไม่นานมาก เกรงใจน้องเขานะคะ อ่ะ อีกคำหนึ่งส่งท้ายค่ะ ส่งท้ายให้หน่อย
ฮ้อน
เออ น้องบอกร้อนค่ะ เออ เส้นยาวๆอย่างนั้นแหละ เออ
อุ้ยฮ้อน
<laughs> นิดบ๊ายบายหน่อยไปแล้ว อันนี้ชื่อน้องนิดนะคะ ไปแล้วครับ